โอ้ยนั่งอยู่บ้านบ่ได้ได้เงิน อันนี้มาวัดได้ผู้ละได้ทีมละสองพันได้ทีมละพัน แต่ผู้เฒ่าแกล้งหูเบิดมือก็บ่ได้เงินเด้
อะระหัง อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวา เท มิ พุทธังภะคะวันตังอะภิวา เท มิ สวากขาโตภะคะวะตา ธัมโม สวากขาโตภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สังฆังนะมา มิ องค์ใด พระสัมพุทธ สุ